ฟิลิปปีบทที่2ข้อ25ถึง30ในข้อที่25บอกว่าข้าพเจ้าเห็นว่า จำเป็นจะต้องส่งเอปาโฟรดิทัส ไปหาพวกท่าน เขาเป็นทั้งพี่น้องเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนทหารของข้าพเจ้า และยังเป็นตัวแทนที่พวกท่านส่งมาปรนนิบัติข้าพเจ้าในยามที่ข้าพเจ้าขาดแคลน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมา เราพูดถึงทิโมธีใช่ไหมครับสัปดาห์ก่อนนู้นแหละนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเรา อยู่ ในสัมมนาคองเกรสนะครับก็สัปดาห์ก่อนนู้นที่พูดถึงก่อนน่าจะมาถึงนี้ในข้อที่ เหนือขึ้นไปก็คือเป็นชีวิตของทิโมธีใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกันอีกคนหนึ่งที่เป็น เพื่อนผู้รับใช้ของอาจารย์เปาโลเป็นทีมงานของอาจารย์เปาโลนั่นก็คือเอปาโฟรดิทัสนะครับเอปาโฟรดิทัสนะครับ ซึ่งในข้อที่25เราจะเห็นว่าชีวิตของเอปาโฟรดิทัสเป็นไงครับ เขาเป็นคนที่ เป็นทั้งพี่น้องเป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เป็นทั้งทหาร เป็นตัวแทนของ คนอื่นด้วย นะครับ แล้วก็มีชีวิตในการปรนนิบัติ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากใช่ไหมครับ อาจจะไม่ได้ง่ายๆในการไป ปรนนิบัติรับใช้อาจารย์เปาโลในเวลานี้ ในการไปเสริมแรงอาจารย์เปาโลอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในเวลานี้นะครับแต่ว่าเขาก็ทุ่มเทชีวิตของเขา ซึ่งเรามองเห็นแล้วเขาเป็นคนที่ เป็นทุกบทบาทจริงๆนะครับถ้าพูดถึงแล้วนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นพี่น้องเป็นไงครับถ้าเรา คิดถึงคำว่าพี่น้อง พี่น้องก็เล็งถึงความผูกพันใช่ไหมครับผูกพันนะครับถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้าเราก็มีพี่น้องของเราซึ่งเราจะนับว่าเป็นพี่น้องก็ต้องผูกพันกันทางสายเลือด ใช่ไหมครับทางสายเลือด หรือบางคนเขาอาจจะมีความผูกพันทางอุดมการณ์ นะครับแต่เราลึกกว่านั้นเราผูกพันกันโดยพระวิญญาณนะครับเราผูกพันโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า นะครับนี่คือความลึกซึ้งที่ในการปรนนิบัติรับใช้ที่ เอปาโฟรดิทัสผูกพันกับอาจารย์เปาโล ดุจเสมือนพี่น้อง หรือว่าพูดถึงเพื่อนร่วมงานนะครับพี่น้องครับถ้าพูดถึงเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นไงครับเพื่อนร่วมงานที่ดีควรเป็นไงครับก็ต้องคอยสนับสนุนกันคอยเสริมสร้าง คอยช่วยเหลือจุนเจือกันในงานที่ทำใช่ไหมครับแล้วคือถ้าเราเคยไปทำงานใช่ไหมครับเราก็จะมีเพื่อนร่วมงานใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ งานรับใช้พระเจ้าสมมติว่าเราพี่น้องอาจจะเคยไปทำงานนะครับเป็นไงครับคนในโลกนี้เวลาไปทำงานเขาต้อนรับเพื่อนร่วมงานอย่างดีไหมครับ เขาก็จะอาจจะมี มุมคิดที่แตกต่างนะ บางทีสอนเรานิดๆหน่อยก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พี่น้องเคยเจอไหมนะผมเชื่อพี่น้องอาจจะเคยเจอ นะครับพูดสอนนิดหน่อยบอกว่าทำไมไม่เข้าใจแค่นี้เองง่ายๆนะครับก็เราไม่เคยทำบางครั้งนะเราเข้าไปใหม่ๆใช่ไหมครับ แต่ว่างานของพระเจ้าเมื่อเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนมันต้องร่วมรับใช้ร่วมผูกพันร่วมสนับสนุนร่วมสร้างสรรค์งานใช่ไหมครับ สวัสดีแม่เตยนะครับ ตอนนี้เรากำลังศึกษาในพระธรรมฟิลิปปีนะครับฟิลิปปีบทที่2ข้อที่25ถึง30นะครับตอนนี้ยังอยู่ในเริ่มต้นอยู่ครับในข้อที่25นะครับผมกำลังพูดถึงเอปาโฟรดิทัสที่เป็นเพื่อนผู้รับใช้เป็นทีมงานของอาจารย์เปาโลที่เขาพร้อมที่จะทำทุกบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทความเป็นพี่น้อง หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีหรืออีกบทบาทหนึ่งที่เราเห็นในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่กล่าวถึงเขาคือเพื่อนทหารที่ดีใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยทหารที่ดีก็ถ้าเรามองจุดเด่นของทหารคืออะไร อยู่ภายใต้บังคับบัญชาแสดงว่ามีชีวิตในการเชื่อฟัง นะครับเอปาโฟรดิทัสเขาเชื่อฟังแล้วก็เป็นทหารที่พร้อม ทุ่มเท นะครับแม้ในความยากลำบากใช่ไหมครับเหมือนในพระธรรม2ทิโมธี บทที่2ข้อที่3ถึง4 2ทิโมธีบทที่2ข้อที่3ถึง4บอกว่าจงมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากเหมือนทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ ไม่มีทหารคนใดที่เข้าประจำการ แล้วจะยุ่งอยู่กับฝ่ายพลเรือน ด้วยว่าเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ นะครับ เราเห็นในพระธรรมข้อนี้พูดถึงลักษณะของทหาร ทหารพร้อมที่จะทุกข์ยาก นะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับถ้าทหารที่ดีนะโดยเฉพาะทหารที่ดีต้องเป็นทหารที่ดีของพระเยซูใช่ไหมครับเราพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับ และสิ่งที่น่าสังเกต ในข้อที่4คือไม่มีทหารคนใดของพระเยซู ที่จะไปยุ่งอยู่กับเรื่องพลเรือน นะครับคำว่าเป็นทหารต้องประจำการรอรับฟังคำสั่ง นะครับนั่นแสดงว่าทหารของพระเยซูก็ต้องให้ ผู้บังคับบัญชาให้งานของพระเจ้าเป็นหลักนะครับผู้บังคับบัญชาของเราก็คือพระเยซูนะเราเป็นทหารของพระเยซูใช่ไหมครับถ้าพระเยซูมีบัญชาอะไรมาในชีวิตของเรา เราจะมัวสนใจอยู่กับการหาอยู่หากินไม่ได้นะครับทหารนี่ต้องพร้อมทุกเวลานะครับจะออกศึกออกรบ นะจะทำการต่างๆนะจะมามัว หุงข้าวอยู่ไม่ได้นะครับไปยุ่งอยู่ที่บ้านไม่ได้ดังนั้นพระเจ้าเราก็สังเกตว่าทหารเขาก็ไม่ค่อยให้กลับบ้านใช่ไหมครับ นอกจากจะมีช่วงเทศกาลให้กลับมาบ้านได้นะครับทหารจะต้องอยู่ที่ประจำการต้องประจำการนะครับนอกจาก นายทหารใหญ่ๆใช่ไหมนะครับก็จะได้อยู่กับครอบครัวถ้าเป็น ทหารเกณฑ์นะครับยิ่งแล้วใหญ่เลยต้องอยู่ประจำการ ด้วยว่าเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจนะครับ ในทหารฝ่ายโลก อาจจะ มุ่งอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ คือเชื่อฟังเพราะกลัวถ้าเป็นทหารฝ่ายโลกแต่เราเป็นทหารของพระเยซู ที่เราทำเพื่อจะถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อจะให้พระเยซูได้รับพระเกียรติใช่ไหมครับเพื่อที่จะ ให้พระเจ้า พอพระทัย ในน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับ นั่นคือเป้าหมายไม่ใช่เราทำเพราะเรากลัวว่าพระเยซูจะลงโทษ ไม่ใช่เราทำเพราะเรากลัวเรา ไม่ได้เข้าสวรรค์ไม่ใช่ แต่เราทำเพราะเรารักพระเยซู รักพระเยซูเราอยากให้พระองค์ เป็นที่พอใจแก่พระองค์นะครับ มาดูในข้อที่26นะครับ ข้อที่26บอกว่า เพราะเขาคิดถึงท่านทุกคน และเป็นทุกข์เพราะว่าพวกท่านได้ยินว่าเขาป่วย นะครับพระธรรมข้อนี้กำลังบอกว่า เอปาโฟรดิทัสเป็นอะไรครับกำลังป่วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่า เลียนแบบชีวิตเขาคือเขาคิดถึงทุกคน อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปบอกฟิลิปปีว่า เขาคิดถึงพี่น้องฟิลิปปีมากเขาเป็นห่วงพี่น้องฟิลิปปีกลัวว่าพี่น้องฟิลิปปีจะเป็นกังวล กลัวว่าพี่น้องฟิลิปปีจะห่วงว่าเขาป่วย พี่น้องครับเราลองนึกถึงว่า คนส่วนมาก เวลาป่วยเขาต้องการอะไร ต้องการกำลังใจต้องการคำปลอบใจจากคนรอบข้าง ต้องการการสนใจใช่ไหมครับเราเห็นคนป่วยหนักลงหนักลงหนักลงเพราะไม่มีคนสนใจมาเยอะ นะครับเราเห็นข่าวบางทีป่วยไม่มีใครสนใจ ก็อาจจะตายเลยนะครับ แต่ว่าเอปาโฟรดิทัส ไม่ใช่เลยเขากลัวคนอื่นจะเป็นทุกข์เป็นกังวลกับเขา แสดงอะไรแสดงถึงหัวใจที่ไม่เรียกร้องความเห็นใจอะไรจากมนุษย์ทั้งสิ้น คนที่คิดอย่างนี้ได้ นั่นเป็นเพราะว่าเขารับการเติมเต็ม รับการชูใจจากพระเจ้าตลอดเวลา เขารับการเสริมกำลังจากพระเจ้าตลอดเวลาเขาจึงต้องการที่จะคอยชูใจคนอื่นดีกว่าคอยหนุนใจคนอื่นดีกว่าอยากให้คนอื่นมาเป็นทุกข์มาเป็นโศกกับเขาเขาต้องการที่จะให้คนอื่นได้รับการชูใจผ่านชีวิตของเขานี่คือคนที่รับการเติมเต็มในจิตวิญญาณเหมือนเราครับถ้าเรารับการเติมเต็มรับการชูใจ เราก็จะคอยชูใจคนอื่นคอยหนุนใจคนอื่น นะครับ ไม่อยากให้คนอื่นมาคอยห่วงใยมาคอยเป็นทุกข์กับเราใช่ไหมครับ ในข้อที่27บอกว่าเขาป่วยจริงๆ อาจารย์เปาโลว่าเขาป่วยจริงๆ จนเกือบจะตายแต่พระเจ้าทรงเมตตา ทรงพระเมตตาเขาและไม่เฉพาะแต่เขาคนเดียวแต่ทรงเมตตาข้าพเจ้าด้วยเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ามีความทุกข์ซ้อนทุกข์นะครับแสดงว่าการป่วยของเอปาโฟรดิทัสไม่ธรรมดาป่วยหนักมากจนเกือบจะตายจนอาจารย์เปาโลเขียนเกือบจะตายมองดูด้วยสายตานี่ตายแน่ๆนะครับ แต่เขารอดมาได้ นั่นคือพระคุณพระเจ้า พระคุณพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขาแต่แท้จริงแล้วคืออะไร แท้จริงแล้วความเจ็บป่วย มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องธรรมดาความเจ็บความป่วยการแก่ชรามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เพราะวันนี้เราอยู่ในกายที่เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าอยู่ตอนนี้เราอยู่ในกายที่ เสื่อม รอรับเปลี่ยนแปลงกายใหม่ นะอันนี้คือของปลอมนะครับที่เราจับต้องได้คือของปลอมของจริงอยู่ข้างใน หรือแม้แต่โลกนี้ถ้าเรามองดูโลกนี้โลกนี้ก็เสื่อม นะครับอนาคตไม่ต้องหวังว่ามันจะดีขึ้นมันยิ่งจะเสื่อมลงเพราะพระเจ้าบอกไว้แล้ว <laughs> ยิ่งนับวันมันก็ยิ่งเสื่อมนะดังนั้นผู้เชื่อผู้รับใช้ก็จะป่วยได้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา แต่ เราควรเลียนแบบเอปาโฟรดิทัสที่แม้ว่าเขาป่วยแต่เขาไม่ได้ป่วย เขาป่วยแต่เขาไม่ได้ป่วย คนป่วยอะไรจะมาคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ คนป่วยอะไรจะมาห่วงคนอื่น มีแต่อยากให้คนอื่นมาสนใจอยากให้คนอื่นมาดูแลอยากให้เรียกร้องความสนใจจากคนอื่นแต่นี่เขาไม่ได้สนใจตัวเองเลยเขาห่วงใยคนอื่นเขาเป็นทุกข์กับคนอื่นว่าคนอื่น จะมาทุกข์ใจกับเขาหรือเปล่า นะครับดังนั้นคนที่คิดแบบนี้ได้คือคนที่ไม่ป่วย เขาไม่ได้ป่วยเขาเชื่อว่าเขาหายดีแล้วนะครับนี่คือเอปาโฟรดิทัสนะครับเขาไม่ได้สนใจว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงแต่เขาสนใจพี่น้องที่ฟิลิปปีกลัวว่าพี่น้องฟิลิปปีจะเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนกับเขา คนรอบข้างอาจารย์เปาโลอาจจะมองเขาว่าสภาพล่อแร่ตายแน่ๆนะครับแต่เขาไม่ได้มองตัวเองอย่างนั้น เอปาโฟรดิทัสเขามองตัวเองอย่างชัดเจนมองด้วยความเชื่อเขามองด้วย ความเชื่อว่าเขาหายดีแล้ว เขาเชื่อว่า เขาคือคนที่พระเยซูรับความเจ็บความป่วยไปจากชีวิตเขาหมดแล้ว นะครับดังนั้นเวลาที่เราป่วยเราไม่ได้ป่วย ให้เราเชื่อด้วยกันว่าเราหายดีแล้ว นะครับเพราะพระธรรมอิสยาห์พูดไว้ชัดเจนอิสยาห์53ข้อ5ว่า แต่ท่านถูกแทงเพราะความทรยศของเราท่านบอบช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสองศรที่ตกบนท่านนั้นทำให้พวกเรามีสวัสดิภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา เอเมนนะครับ1เปโตรบทที่2ข้อ24ว่าพระองค์เองได้รับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย เอเมนนะครับดังนั้นวันนี้เราหายดีแล้ว นะครับ ดังนั้นคนที่รับการรักษาให้หายแล้วสภาพภายนอกในชีวิตของเขาไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร จะไม่ส่งผลอะไรต่อสภาพภายในชีวิตของเขาเลย เขาจะยังคงมีชีวิตที่เป็นพรต่อคนอื่นได้ แม้ในทุกสภาพแวดล้อมในชีวิตของเขาสภาพแวดล้อมในชีวิตของเขาเขาอาจจะเจอปัญหาเจอภาวะรุมเร้าเข้ามาในชีวิตของเขาแต่เขายืนหยัดมั่นคงด้วยชีวิตที่มีพระคริสต์อยู่ภายใน พี่น้องเคยเห็นภาพของนิกฟุกอะไรนะฟุกุสิอะไรนะสักอย่างนะแขนด้วนขาด้วนแต่เขาไปเป็นพรทั่วโลกเลยนะครับนั่นคือสภาพของคนที่หายดีแล้ว เป็นสภาพของคนที่เป็นพรกับคนอื่น แม้แต่เวลานี้เราถ้ามองอาจารย์เปาโลเนี่ยก็ได้รับการชูใจจากเอปาโฟรดิทัสนะอาจารย์เปาโลว่าโอ้เกือบเป็นทุกข์หนักซ้อนทุกข์นะแต่ว่านั่นคือภาพของความชื่นชมยินดีเป็นความยินดีที่เอปาโฟรดิทัสหายหรือแม้เขาป่วยเขาก็ไม่ป่วยนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นนะครับในข้อที่28บอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงปรารถนาที่จะส่งเขาไปยิ่งขึ้นเพื่อพวกท่านจะได้ยินดีที่เห็นเขาอีกและเพื่อความร้อนใจของข้าพเจ้าจะบรรเทาลง นะอาจารย์เปาโลโหรู้สึกเดือดร้อนรู้สึกมีภาระใจอยากส่งเอปาโฟรดิทัสนะครับเอปาโฟรดิทัสกลับไปที่ฟิลิปปีนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เอปาโฟรดิทัสไปหนุนใจพี่น้องฟิลิปปีรู้สึก มีภาระใจอยากส่งเขาไปจังเลยอยากให้เห็นสภาพเขาว่าเขาหายดีแล้วพวกท่านจะได้ชื่นชมยินดีนะครับ ดังนั้นพระกายของพระเจ้าเวลาเรายินดีเราก็ยินดีด้วยกันใช่ไหมครับเวลาเราเจ็บเราก็เจ็บด้วยกัน นะครับดังนั้นเป็นภาพที่พระกายของพระเจ้าจะต้องชื่นชมยินดีด้วยกันเวลาที่มีเรื่องน่าชื่นชมแต่เวลามีเรื่องไม่น่าชื่นชมเราก็รู้สึกเจ็บรู้สึกพะวงต่อกันและกัน นั่นคือภาพของพระกายในข้อที่29ว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงต้อนรับเขาในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดียิ่งและจงนับถือคนประเภทนี้ อาจารย์เปาโล หนุนน้ำใจพี่น้องฟิลิปปีว่าเอปาโฟรดิทัสเป็นคนที่ควรแก่การให้ความนับถือ เป็นคนที่สมควรได้รับการยกย่อง เพราะเขาพร้อมที่จะอยู่ในงานรับใช้พร้อมที่จะทุ่มเทเสียสละชีวิตของเขา ซึ่งหลักการตรงนี้สิ่งที่อาจารย์เปาโลทำสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปบอกพี่น้องฟิลิปปีว่าจงต้อนรับเขา หลักการตรงนี้คือการให้เกียรติผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเราเห็นใครที่ตัดสินใจ ที่เขาจะรับใช้พระเจ้าเราชื่นชมยินดีเราสนับสนุนเขาเราให้เกียรติเขาครับเวลาเราเห็นผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเหมือนเอปาโฟรดิทัส ที่เขาไปที่หาอาจารย์เปาโลเขาไปปรนนิบัติไปรับใช้อาจารย์เปาโล เขาเอา เงินถวายเอาสิ่งที่พี่น้องฟิลิปปีนี่ฝากไปกับเขาเขาเอาไปให้อาจารย์เปาโล ไปช่วยอาจารย์เปาโลตอนที่อาจารย์เปาโลกำลังเดือดร้อนอยู่ ตอนที่อาจารย์เปาโลขัดสนอยู่อาจารย์เปาโลอยู่ภายใต้การ คุมขังนะครับดังนั้น เอปาโฟรดิทัสทำสุดความสามารถของเอปาโฟรดิทัสนะครับ เอปาโฟรดิทัสให้เกียรติอาจารย์เปาโลก่อน แล้วอาจารย์เปาโล ส่งจดหมายมาถึงฟิลิปปีว่าให้เกียรติคนคนนี้ ให้เกียรติกับเขานะครับเหมือนผมเคยจำได้อาจารย์มัทธิวเคยยกตัวอย่าง ชีวิตอาจารย์ตอนรับใช้ใหม่ๆนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหายจากเป็นอัมพาตแล้วอยาก จะ เปิดโบสถ์ นะครับเปิดโบสถ์ก็เชิญนักเทศมา เทศซึ่งเวลานักเทศจะกลับก็ต้องไปส่งที่ สถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟ แล้วเวลามันจวนใกล้เวลาที่รถไฟจะออกแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ไปซื้อตั๋ว อาจารย์ มัทธิวเนี่ยเดินไม่ค่อยคล่องนะตอนนั้นเดินนี่ขายังกระเพกกระเพกอยู่ข้างนึง อาจารย์มัทธิวบอกว่าวันนั้นตัดสินใจคืออยากรับใช้ผู้รับใช้พระเจ้า เดินไปซื้อตั๋ววิ่งไปซื้อเพื่อไม่ใช่เดินอ่ะคือแบบเดินเดินด้วยความเร่งรีบอ่ะเดินด้วยความเร่งรีบเพื่อที่จะให้ทันเวลาใช่ไหมครับในขณะที่เดินเดินไปเอาตั๋วมาให้กับผู้รับใช้ ผู้รับใช้ ให้ตั๋วไปปุ๊บสังเกตดูขาตัวเองเอ้าขาหายเป็นปกติอาจารย์มัทธิวหายจากอาการขากระเพกนะครับจากที่เป็นอัมพาตมาใช่ไหมครับแล้วพอเดินก็ยังเดินไม่คล่องแต่ด้วยหัวใจที่ตัดสินใจที่จะปฏิบัติรับใช้ผู้รับใช้ตรงนี้พระเจ้าอวยพรขาอาจารย์มัทธิวหายดีเลยนะครับอัศจรรย์มากนะครับ แล้วก็ดังนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นหลักการนิรันดร์นะครับพี่น้องเป็นเรื่องที่ ถ้าเราตระหนักในเรื่องนี้เราจะเห็นการอวยพรของพระเจ้าดูแลกันและกันผู้รับใช้ของพระเจ้านะไม่ใช่เพียงแต่ คนที่เป็นอาจารย์เราเห็นพี่น้องที่รับใช้พระเจ้าเราก็อยากจะดูแลเขาในเช่นเดียวกันอะไรที่เราสนับสนุนได้สนับสนุนส่งเสริมกันดูแลกันนะครับ1 ทิโมธีบทที่5ข้อที่17บอกว่า จงถือว่าผู้ปกครองทั้งหลายที่ปกครองดีนั้นสมควรได้รับเกียรติเป็นสองเท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ปกครองที่ตรากตรำในการเทศนาและสั่งสอนนะครับ ดังนั้นควรให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ ทุ่มเทชีวิตกับงานการ แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะครับเพราะว่าการใช้เวลาในการ แบ่งปันพระวจนะมันทุ่มเททั้งชีวิตจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องนั้นจริงๆแล้วก็ข้อที่30นะครับบอกว่า เพราะเขาเกือบจะตายเนื่องจากงานของพระคริสต์เขาเสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อการปรนนิบัติของพวกท่าน ที่ไม่อาจทำให้ข้าพเจ้าได้นั้นจะสำเร็จบริบูรณ์นะครับ ตรงนี้เอปาโฟรดิทัสทุ่มเทแรงกายแรงใจ เป็นตัวแทนพี่น้องฟิลิปปีครับเพื่องานนี้เพื่อที่จะมาปรนนิบัติเพื่อที่จะมาช่วยอาจารย์เปาโลในขณะที่ตกทุกข์ได้ยากในขณะที่ลำบากอย่างนี้ดังนั้นงานนี้มันเต็มไปด้วยอุปสรรคเต็มไปด้วยความยากลำบากไม่ว่าจะสภาพร่างกายที่ป่วยอยู่ใช่ไหมหรือว่าการเดินทางหรือแม้แต่อุปสรรคต่างๆนะครับที่เจออยู่ผมว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะถ้าสมัยนี้ทุกวันนี้อาจจะโทรหากันโอนผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่า นั่งเครื่องบินไปหากันแป๊บเดียวง่าย แต่สมัยนั้น มันต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ บางครั้งงานรับใช้ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดใช่ไหมครับบางครั้งเราคิดว่าโอ้งานนี้จิ๊บจิ๊บนะครับอาจจะเจออุปสรรคนิดๆหน่อยๆอาจจะไป เราอาจจะไปเหยียบเท้าใครเข้าบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับงานรับใช้จึงมีบททดสอบในชีวิตเราอยู่เสมอ นะครับแต่ถ้าเรา มีท่าทีที่ถูกต้องในงานรับใช้ สำคัญ ท่าทีในงานรับใช้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราต้องมีท่าทีที่ถูกต้องเพราะการมีท่าทีที่ถูกต้อง ในใจเราเสมอเนี่ยอย่างเช่น พระคุณพระเจ้าไม่มีอะไรจะเปรียบได้พอเราคิดอย่างเนี้ยใจเราคิดอย่างเนี้ยพระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่ความรักพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไขกับเราเราจะมีเงื่อนไขทำไมอะไรเงี้ยนะถ้าเรามีท่าทีของเราถูกต้อง ถ้าท่าทีในใจของเราถูกต้องมันจะเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนชีวิตของเราในการรับใช้ทำให้เรามีพลัง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่มีคำว่าท้อ และก็ไม่เรียกร้องใดๆทั้งสิ้น นะครับถ้าท่าทีของเราถูกต้อง ในยอห์นบทที่4ข้อ34ยอห์นบทที่4ข้อ34พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าอาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จ เห็นไหมนะครับบริบทตรงนี้ก็คือว่า เวลานั้นพระเยซูได้ประกาศกับหญิงชาวสมาเรีย ในขณะที่สาวกไปหาซื้อกับข้าว สาวกไปหากับข้าวเพื่อมันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว ตอนแรกพระเยซูหิวข้าวบอกสาวกไปซื้อกับข้าวไปหากับข้าวมานะครับแล้วพระเยซูก็ฉวยโอกาสตรงนี้เห็นหญิงชาวสมาเรียมาแล้วพระเยซูก็ประกาศกับหญิงชาวสมาเรีย ประกาศเสร็จหญิงชาวสมาเรียตื่นเต้นดีใจว่าพบพระเมสสิยา หญิงชาวสมาเรียวิ่งกลับไปประกาศกับคนในหมู่บ้าน และขณะนั้นสาวกก็มาพอดีสาวกก็บอกว่าพระเยซูมากินข้าว พระเยซูอิ่มแล้วพระเยซูได้ทำตามพระประสงค์ของพระบิดาผู้ทรงใช้มานะพระเยซูว่าอาหารของเรามีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้บอกพวกท่านคือการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ฮาเลลูยาพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าเราจะอิ่ม แบบอิ่มเมื่อเราอยู่ในพระทัยพระเจ้าเราทำงานของพระเจ้าเราจะรู้สึกอิ่มเอม เราจะมีความสุขเราจะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยในการเดินกับพระเจ้านะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจในค่ำคืนนี้ครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับให้พี่น้องแบ่งปันแล้วกันนะครับ